โอ้โหแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วครับ ว่ายังมีคนจำกันได้แล้วก็คิดถึงกันอยู่ เอาเป็นว่าผมขอมาทักทายเช็คเรตติ้งให้ชัวร์ๆแค่นี้ก่อน เดี๋ยวบ่ายสามวันนี้เราไปเจอกันในโรงภาพยนตร์รอบพิเศษกันอีกทีนะครับ ช่วงนี้ผมขอยกหน้าที่พิธีกรให้กับพี่อุ้ม พิธีกรสาวคนสวยผิวสีแทนก่อนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับพี่เขาเลยครับ
ไม่ไม่อย่าชมพี่สิเขาหมายถึงเจอแล้วก็ของเพื่อนน่ารักไหมเอาเอาหมายถึงหมาใช่ไหมคะโอเคค่ะขอโทษผู้บริหารด้วยนะคะจะตะโกนคุยข้ามหัวอยากจะทราบเพราะเห็นซีดีอย่างนี้เลยอะ ตะลึงใช่ไหม
ตะลึงกับความน่ารักของน้องหมาครับผม
อ๋อค่ะขอบคุณซีดีมากนะคะสำหรับคำตอบนะคะแต่เชื่อว่าหลายๆคนนะคะคงจะคิดถึงมะหมาและที่สำคัญนะคะในวันนี้เนี่ยเรายังมีรายละเอียดต่างๆนานาที่อยากจะให้ทุกท่านได้ทราบนะคะว่ามะหมาเนี่ยที่ถูกสร้างขึ้นมาได้ยังไงแล้วก็รวมไปถึงกิจกรรมดีๆในวันนี้ด้วยเพราะฉะนั้นนะคะโอกาสนี้ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้บริหารจาก เอ เอส ค่ะคุณพรรัตน์เจนจรัสสกุลค่ะผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการส่วนงานสื่อสารการตลาดบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนค่ะเชิญนั่งเลยค่ะแล้วก็ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับผู้สร้างภาพยนตร์จาก เอ็น จี อาร์ ค่ะคุณบิมภวภูตานนท์ค่ะ หญิงเก่งของเรานั่นเองนะคะเชิญค่ะ เชื่อว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนเลยนะหลังจากที่ได้ดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยสุนัขที่บ้านของฉันสามารถฝึกได้เก่งขนาดนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถามถึงคุณบิมก่อนดีกว่าว่าจุดเริ่มต้นย้อนกลับไปตั้งแต่มะหมาภาคแรกเลย กี่ปีแล้วประมาณปีไหนคะ
เอ่อสองพันห้า สองพันหกค่ะสิบปีค่ะ
สิบปีแล้วแต่ยังอยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคนนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่เพราะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่เอาสุนัขมาแสดงทั้งเรื่องและเอาดาราดังเป็นตัวประกอบ
นี่คือเรื่องจริง
<laughs> ครั้งแรกค่ะ
แล้วสามารถที่จะทำให้ทุกๆคนเนี่ยเอาใจส่งไปที่น้องหมาทุกๆตัวมะหมาสี่ขาครับทุกๆตัวนี่คือแบบโอ้เอาใจไปได้เลย
ตอนตอนนั้นดาราประกอบยังไม่ดังมากภาคสองนี้ดังกว่า
ดาราประกอบยังไม่ดังเท่าอ่ะ
ใช่ค่ะ ประกอบกัน
ลุงกาแฟอะไรอย่างเงี้ยโหรักมากอ่ะวัตถุประสงค์จริงๆจุดเริ่มต้นแรกที่เราจะสร้างมะหมาขึ้นมาคืออะไรคะ
ใช่ ครั้งแรกค่ะที่เรารู้สึกว่า สุนัขไทยฉลาดเพราะว่าเราเห็นความจงรักภักดีของคุณทองแดงกับในหลวงค่ะครั้งแรกเลยค่ะ
ค่ะ
และเราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วสุนัขไทยเนี่ยสามารถประกาศศักดาได้ทั่วโลกจริงๆนะ
ค่ะ
เพราะว่าเห็นรายการต่างๆที่ฝึกสุนัขทั่วโลกเนี่ยเขาทำได้
ค่ะ
เรามั่นใจว่าสุนัขไทยเก่งได้กว่านั้น
ค่ะ
เป็นครั้งแรกที่เราลองค้นหา สุนัขทั่วประเทศแล้วก็ลองฝึกกันดูแล้วสิ่งที่รู้ก็คือว่า สุนัขทุกตัวค่ะไม่ว่าจะเป็นจรจัดหรือว่า อยู่ในสถานเลี้ยงสถานสงเคราะห์
ค่ะ
สัตว์พิการบ้านปากเกร็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถฝึกได้ทุกตัวด้วยความรัก
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างทำด้วยความรักได้หมดทุกสิ่งค่ะ
ชอบตรงนี้ชอบที่บอกว่าฝึกด้วยความรักและที่สำคัญเขาก็ถ่ายทอดออกมาทำให้เราได้เห็นพลังรักด้วยคุณพรัตน์ได้มีโอกาสดูลีลาของน้องหมาแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ก็ดูตั้งแต่ภาคที่แล้วด้วย
นี่นะเป็นแฟนตัวจริงเหมือนกันแต่ว่าอยากจะให้คุณบิมพูดถึง อีกหนึ่งอย่างที่แฝงมากับภาพยนตร์เรื่องนี้
เอ่อต้องบอกอย่างนี้ค่ะ
สื่อสารอะไรคะภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
ใช่ค่ะทุกทีนะคะเวลาเราทำภาพยนตร์เนี่ยเราเราคาดหวังว่าทุกคนที่เข้าไปดูหนังอะค่ะดูออกมาแล้วก็จะมีความสุขสนุกได้ดูเรื่องราวของหนัง
ค่ะ อืม
แต่สิ่งที่เราตั้งใจทำภาพยนตร์สำหรับครอบครัวหรือว่าสำหรับเยาวชนเนี่ยค่ะคือ
ค่ะ
สิ่งที่เราอยากจะสอนเด็กๆได้โดยที่เขาดูภาพยนตร์แล้วเขารู้สึกว่าเขาได้เรียนรู้โดยที่ผู้ใหญ่ไม่ต้องบอก
อืม ค่ะ
ครั้งแรกค่ะเราแอบกิมมิกไว้เราแอบเรื่องราวของความรักสามัคคีกัน
ค่ะ
คือในในหนังตอนภาคที่หนึ่งนะคะมันจะมีการที่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราทะเลาะกันเราจะไม่สามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ เหตุการณ์ของมะหมาหนึ่งเนี่ยคือมีคนลุงกาแฟเนี่ยขาเจ็บต้องนั่งอยู่บนรถเข็นทุกคนจะทิ้งไม่เอาไปก็ได้
ค่ะ
แต่ถ้าเอาไปเนี่ยมันคือทุกคนต้องช่วยกันจูงเพื่อเอาไปด้วยกันอันนี้คือความสามัคคีถูกแทรกไว้
โอ้ยยังจำได้อยู่เลยอะ
ซีนนี้จะเป็นซีนให้โอ้โหทั้งคนน้ำตาคลอนะเพราะเราแอบแบบว่า
น้ำตาไหลอะ
มีเนินไงสุนัขดึงขึ้นแล้วมันถอยกลับมันดูแบบลุ้นอะ
เรามาหมาคุณ
และในที่สุดและในที่สุดคือถ้าเกิดสมมติฝ่าฟันอุปสรรคด้วยความร่วมมือกันสามัคคีคือพลังเนี่ยมันฝ่าฟันไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นเหตุผลที่เรารับรางวัลในเทศกาลนานาชาติทั่วโลกเกี่ยวกับเด็กว่าการชมมิตรรถแก๊งวันก็คือมะหมาสี่ขาครับเนี่ยสามารถให้เด็กๆตอบได้ว่าเราจะต้องมีความสามัคคีและอยู่ร่วมกันถึงจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้
ค่ะ ค่ะ
ใช่อันนี้มันอยู่แทรกอยู่ในหนังหลังจากที่ดูแล้วแบบโอ้สนุกครับอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
จึงเป็นเหตุผลที่เราได้รับรางวัลนานาชาติในหลายประเทศครั้งนั้น
ค่ะ ซึ่งนอกเหนือจากเรื่องของความสามัคคีแล้วอีกหนึ่งอย่างก็คือมีพลังของความเป็นครอบครัวแทรกเข้าไปด้วย
ค่ะ ใช่ บิมไม่เคยเห็นเลยนะคะที่แบบโรงภาพยนตร์จะนั่งถึงแถวหน้าสุดอะ
อืม
จริงๆตอนแรกเราคิดว่าเราทำมะหมาหนึ่งแล้วเราเราไม่ไหวแล้วล่ะเพราะว่าเราเราทำมะหมาสี่ขาครับครั้งแรกเราทำตอนเป็นเรื่องที่สองของเราซึ่งเป็นเรื่องที่ช็อกในชีวิตเพราะว่าไม่มีประสบการณ์ทำหนังมาเป็นเรื่องที่สองค่ะแล้วแล้วการถ่ายทำมันไม่จบสิ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ปีนึงยังไม่จบปีครึ่งยังไม่จบสองปียังไม่เสร็จอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นความรู้สึกคือว่า มันจะต้องสามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้
อืม
แล้วพอตอนที่มันเราเห็นเนี่ยค่ะมันเหมือนกับว่าทุกคนเขามาดูเป็นครอบครัว
ค่ะ
เขาไม่สามารถดูรอบต่อไปได้ เพราะว่ามันบัตรต่อกันประมาณแบบยี่สิบสามสิบใบของครอบครัวหนึ่งอะค่ะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอาองไออีอาม่าทุกคนเนี่ยนั่งเรียงต่อกันดังนั้นเนี่ยพอดูว่าหมาเสร็จเขาจะกินข้าวกันเขารอรอบต่อไปไม่ไหว
โอ้ มากันทั้งครอบครัว ค่ะ
บิมบิมดูหนังมาหลายรอบหลายเรื่องอะบิมเพิ่งเห็นว่าหมาเนี่ยนั่งกันถึงหน้าสุด
อืม
แล้วดูจอกันอย่างเงี้ยค่ะแต่แต่แต่มันยอมอะค่ะแล้วก็หัวเราะมีความสุขหรือหลายๆครั้งที่เขาออกมาแล้วเขาแบบว่าแบบแบบป๊าป๊าสนุกจังเลยอาม่าสนุกไหมมันเป็นความรู้สึกที่บางที
ยอมยอม ค่ะ
box office หรือเงินมัน มันซื้อความรู้สึกเหล่านี้ไม่ได้อะจึงเป็นเหตุผลให้เรา
ความรู้สึกนี้ไม่ได้ ค่ะ
ตั้งใจทำมะหมาอีกสิบปีนานนะกว่าจะเป็นมะหมาสองนี่นานมากอะ
ค่ะ
แล้วก็ตั้งใจว่าจะพยายามทำมะหมาต่อไปค่ะ
นี
ให้ทุกค่นได้ดู
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ที่อยู่เบื้องหลังความรู้สึกดีๆนี้นะคะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าจริงๆแล้วใครที่ได้มีโอกาสไปชมจะได้รับทราบแล้วก็เข้าอกเข้าใจถึงความรู้สึกนี้นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เราคุยกันมาเมื่อสักครู่นี้นะคะมีอยู่อย่างหนึ่งค่ะที่ตรงกับแนวคิดของ
ขอบคุณค่ะ
เอ ไอ เอส นะคะนั่นก็คือความคิดที่ว่าสังคมที่ดีเริ่มต้นที่ครอบครัวก็เลยเป็นที่มาของแคมเปญนี้ค่ะ เอ ไอ เอส ส่งความสุขกับมะหมาสองดูฟรีวันครอบครัวเพราะฉะนั้นค่ะอยากจะเรียนถามคุณพรรัตน์นะคะว่าวัตถุประสงค์แล้วก็ที่มาของการจัดแคมเปญนี้จริงๆคืออะไรคะ
ครับก็ เอ เอส เนี่ยเป็นองค์กรที่สนับสนุนสถาบันครอบครัวมาตลอดครับ ครอบครัวเนี่ยเป็นรากฐานของสังคม ครอบครัวแข็งแรง สังคมแข็งแรง เราดำเนินกิจกรรมทางด้านครอบครัวมาตลอด อย่างที่น้องบิมพูดมาถึงเมื่อกี้นะครับ หนังเรื่องนี้ส่งเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัว เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะส่งเสริมครอบครัวผ่านหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ในวันที่ สิบสี่ เมษายนที่จะถึงเนี่ยเป็นวันครอบครัวเรา
ค่ะ
ก็จัดกิจกรรม ตัวสงกรานต์ทั่วไทยเอ
ดูฟรี อืม
เอส อุ่นใจทั่วทั่วประเทศเนี่ยนะครับแล้วก็
ค่ะ ครับ
สิ่งที่เราทำเนี่ยก็ จะมีกิจกรรมหลายๆอย่าง
ค่ะ
เต็มไปหมดครับ
ค่ะซึ่งหนึ่งในกิจกรรมนั้นนะคะก็คือเนี่ยแหละที่อย่างที่บอกไปนะคะว่าเราจะได้ดูหนังฟรีกันด้วยแต่อยากจะบอกให้ว่า เอ ไอ เอส ไม่ได้มอบแค่วันที่จะได้ไปดูหนังฟรีพร้อมกับคนในครอบครัวนะคะยังมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายเลยรบกวนคุณพรรัตน์เอ่อกล่าวให้ฟังหน่อยมันจะมีอะไรบ้าง
ครับ ครับผม ครับในในที่บอกว่าเราร่วมกันกับ เอ็ม จี อาร์ เนี่ยเป็น partner ด้วยกันนะครับ เราร่วมกันที่ว่าทางนี้ทำ content ที่แข็งแรงออกมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็สนับสนุนครอบครัว สิ่งที่เราจะทำเนี่ยเป็นครั้งแรกก็คือ เราจะให้ คนไทยเนี่ยได้ดูหนังฟรีพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่
ทั่วประเทศค่ะ
สิบสี่ นะครับ วันครอบครัว สิบเอ็ดโมงตรง ดูได้ทั่วประเทศฟรีพร้อมกัน
ว วิธีการคืออะไรคะคุณพรรัตน์
ครับก็มีหลายช่องทางมากครับ ช่องทางที่หนึ่งก็คือเราให้ดูผ่านเมเจอร์ สามสิบ สาขา
อ่ะไปดูในโรงหนังได้
ในกรุงเทพและปริมณฑล
ค่ะ
นะครับ ก็สำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพ
ค่ะและปริมณฑล
ก็ไปที่เมเจอร์นะครับ
ค่ะ
ส่วนที่คนที่ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพจะดูผ่านใช้ Digital Life หน่อย ก็ดูผ่าน เอ เอส Line Official ครับ
ไลน์โอ้ดูพร้อมกันเลยอ่ะ
ที่เวลาพร้อมกันนะครับ
ค่ะ
สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงเป็นเวลาดีนะบางคนตื่นสายบางคนตื่นสายแล้วก็แบบ
สิบสี่เมษายน วันครอบครัว
ตอนแรกสิบโมงบอกสิบเอ็ดไหม
เฮ้ยโอ้สิบโมงโอ้ยยังไม่ได้แปรงฟันบางทีแบบเอ้ยยังไม่พร้อมหิวข้าวอีกอะไรอีก
รู้ไหมบิมว่ามันเป็นครั้งแรกในโลกนะบิมว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกในประเทศไทยนะ
อืม พี่ได้ดูหนังฟรีพร้อมกัน
บิมว่าไม่มีค่ายไหนหรือการทำงานที่เขาจะให้ดูหนังฟรีบนมือถือแน่ๆบิมว่าเป็นครั้งแรกในโลกเลยไม่ต้องตอนแรกที่เราปรึกษาเอสค่ะเราบอกว่าความรู้สึกคือเราอยากให้ทุกคนได้ดูหนังจริงๆวินาทีที่เขาบอกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
บิมบิมว่ามันจะแบบเป็นไปได้ไหมถ้าเราไม่ดูในโรงเฉยๆ
อืม อืม
เอาพูดตรงๆนะในฐานะคนสร้างนะเรารู้สึกว่าแบบ แล้วถ้าเกิดคนดูพร้อมกันแล้วเขาจะมาดูในโรงไหมอ่ะ
อืม
เอ เอส บอกว่าไงรู้ว่าบอกว่าแล้วถ้าเกิดคนที่มาดูไม่ได้อ่ะบิมแล้ว แล้วเขาอยากดูแล้วมันเป็นความสุขในครอบครัวพอบิมนึกถึงตอนเราไปบริจาคผ้าห่มที่ขึ้นดอยอ่ะ
นี่ไง ค่ะ
พี่รู้ไหมว่าทางเดินมากับโรงภาพยนตร์มันลำบากมากแต่ทุกคนมีมือถือ
อืม ใช่
คือคืออยู่บนดอยอ่ะลงดอยมาโรงอ่ะมันยากแต่แต่มือถือเนี่ยมีและ เอ เอส มีเครือข่ายครอบคลุมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถใช้มือถือได้
ดูได้ค่ะ
เราก็เลยคิดแบบโหมันมันคงเจ๋งมากถ้าแบบ แบบบนดอยที่เขามี เอ เอส แล้วเขาไม่ได้ลงมาในโรงแต่เขาดูได้
ค่ะ
แล้วมันเป็นวันครอบครัวที่มันประกาศแบบเวลาเดียวกันคุณมาโรงได้คุณดูถ้าคุณมาไม่ได้คุณเป็นลูกค้าแล้วมันได้อะ
ก็สามารถดูได้เลยแล้วที่สำคัญไม่ได้ดูคนเดียวดูกันทั้งครอบครัวด้วย
ประโยคเดียวที่ที่เขาบอกเลยแบบว่าบีมมันมันคือพลังทั้งครอบครัวทั่วประเทศอะโอ้โห
ใช่ อันนั้นที่สำคัญ
ค่ะ
มันมันใช่อะ
และยิ่งไปกว่านั้นวันนี้ก็เชิญน้องผู้ด้อยโอกาส
ค่ะ
ได้เข้ามาดูพร้อมกันกับเราด้วย
มาดูด้วยใช่
ในวันนี้มีน้องๆผู้ได้โอกาสนะคะมา
วันนี้ครับ
ใช่ค่ะ
ดูพร้อมๆกับพี่ๆสื่อมวลชนด้วยสำหรับใครที่อยากจะชมภาพยนตร์เรื่องนี้แต่มีสิ่งหนึ่งหลายๆคนอาจจะสงสัยตอนนี้ว่าอ่ะแล้วถ้าเกิดเราอยู่ที่กรุงเทพและปริมณฑลวิธีการถ้าเกิดจะเข้าไปดูคือต้องทำยังไงอะคะ
ก็ไปที่โรงหนังเมเจอร์เลยครับแล้วก็ดูเช็ค
ค่ะ
ใช้โค้ดของ เอ เอส นะครับ
อ๋อมีวิธีเช็คก็คือยื่นโทรศัพท์มือถือเนี่ยแหละแล้วมีวิธีจัดการในนั้นมั่วถั่วไม่ได้นะจ๊ะอย่ามามั่วถั่วนะจ๊ะ
ครับ
ไม่เอานะจ๊ะค่ะ
ใช่ใช่ ใช่
ครับ นอกจากกิจกรรมที่ดู หนังด้วยกันแล้วเนี่ยครับก็เราก็ดูแล
ค่ะ
คนที่กลับไปหาครอบครัวทุกปีเหมือนกัน
โหนี่ไงน่ารักมาก
แล้วก็ คือเราเราจะมี เซตของขวัญที่ให้
ค่ะ
คนที่กลับไปบ้านนะครับ
ในนั้นมีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีถุงกันน้ำ
มีถุงกันน้ำ
สำหรับมือถือนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์สำหรับ น้ำหอมไว้
น่ารัก
จัด
ดินสอ
มาก
สงกรานต์ครับ
พอง คุณนี่มันคือส่งเสริมสถาบันครอบครัวจริงๆเพราะว่าเวลาที่ถึงเทศกาลสงกรานต์หลายๆคนก็จะคิดแค่ว่ายายฉันจะได้ไปเที่ยวล้านลากับเพื่อนๆนี่
ไปหาแม่ก่อนแป๊บนึง
ไปหาแม่ก่อนรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่กราบไหว้ เอเอสส่งเสริมตรงนี้จะแจกตรงไหนคะ
ครับ ก็ ก็ไอจุดที่เป็นทางออกไปที่ภาคต่างๆเนี่ยเราเช่นขนส่งหรือว่าปตทใหญ่ๆน้ำมันปั๊มน้ำมันปตทใหญ่ๆแต่ละภาคที่จะไปภาคหรือว่าทั่วประเทศเนี่ยถ้าไปที่
ค่ะ ค่ะ โอ้แต่ละ
เอ เอส Shop ไปทำ
ค่ะ
กิจกรรมไปทำ transaction ที่ เอ เอส Shop ก็ได้รับ
ค่ะ
ปฏิทินจากปฏิทินนี้ด้วยครับ
แต่มีแต่แต่มีบางคนบอกว่าเวลาไปเล่นน้ำค่ะคุณพรรัตน์แล้วรู้สึกว่าแบบแบตหมดบ่อยอ่ะอยากจะแบบอัพรูปไงถึงเวลาปุ๊บตายแล้วแบตหมดทุกที่เปียกหมดเลยทำยังไงดี เอเอสช่วยช่วยตรงนี้หน่อยไหมคะ
นี้เราเราก็มีครับเรามีจุดกิจกรรมประมาณสิบจุดทั่วประเทศ
ค่ะ
ประมาณสิบจังหวัดนะครับ
ค่ะ
กรุงเทพเนี่ยที่เอเชียติกเราก็มีมี dry zone เราไปชาร์จแบต
เอช ที Dry Zone
ของ เอเอส dry zone
โอ
ครับ
เกมว่า
ไปชาร์จแบตในนั้นได้ครับ
ค่ะ ชาร์จแบตและจุดนั้น dry zone นะคุณจะสามารถที่จะดูแลตัวเองแป๊บนึงก่อนคือเข้ามาที่ เอ เอสแบบ
ประมาณว่าเห็นแบบเขียวๆขาวๆเข้าไปก่อนนะต้องมีอะไรแจกหรืออะไรดีๆ
เป็นหน่วย เออเข้าไปก่อนเลย ชาร์จแบตเต็มเสร็จปุ๊บเข้าไปลุยถามว่าถ้าเกิดออกไปแล้วปุ๊บเปียกทำยังไงเขาก็มีถุงให้แล้วไงอย่างที่บอกแต่มีอีกหนึ่งอย่างนะคุณพรรัตน์หลายๆคนรู้สึกประสบปัญหามากๆพอถึงช่วงเทศกาลคนเยอะแยะปุ๊บมีปัญหาเรื่องเครือข่ายโทรไม่ติดบ้างอะไรบ้าง
ครับอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับสำหรับ เอ เอส เราดูแลทุกปี
ค่ะ
เราดูว่าแต่ละคนเนี่ยจะกลับบ้านยังไงกลับไปถึงไหนแล้วก็กลับมากรุงเทพเมื่อไหร่
ค่ะ วันไหนค่ะ
เราก็ดูแลในการเพิ่ม capacity เพิ่มเครือข่ายไปทุกที่
ค่ะ ค่ะ
ตามเส้นทางตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆมีวิศวกรดูแลเขาไม่เที่ยวนะไม่เที่ยวสงกรานต์
ค่ะ วิศวกรเอ เอส ไม่เที่ยวเหรอคะ
ต้องนั่ง นั่งดูแลเครือข่ายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพสัญญาณใช้ได้แน่นอนนะครับ
นั่นแปลว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรรับรองว่าเราจะมีทางแก้ standby ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ตอนที่ท่านกลับบ้านไปเที่ยวตอนกลับมาเนี่ยเราจะดูแลตลอดเวลา
โอ้ยดีงามมากๆเลยอ่ะทุกท่านคะแต่ความดีงามที่เรากำลังจะสัมผัสกันเร็วๆนี้ไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นั่นก็คือความสนุกสนานของหนังมะหมานั่นเองนะคะซึ่งภาคนี้เราใช้ชื่อเต็มๆว่าอะไรคะพี่พิม
ภาคหนึ่ง
มะหมาสองภาคสนุกสมบูรณ์
ทำไมถึงใช้ชื่อนี้
ต้องบอกอย่างนี้ค่ะครั้งครั้งครั้งที่แล้วอะค่ะเราออกมะหมาสองไปใช่ไหมคะแล้วเราเขียนว่า
ค่ะ
สองจุดหนึ่ง จริงๆเรามีการบอกแล้วแหละว่า
เออ มันยังไม่จบ
ภาคนี้มันยังไม่จบนะเหตุผลเพราะว่าเรายังถ่ายทำไม่เสร็จเพราะว่าเราโดนน้ำท่วมที่
ค่ะ
location เหมือนกัน
โอ้
แล้วตอนนั้นเนี่ยกักกันไว้ว่าถ่ายให้จบก่อนไหม
เออ
แล้วเดี๋ยวเอาทีเดียวเข้าทีเดียวทุกคนก็บอกว่ารอน้ำท่วมสร้างโลใหม่เอาเหมือนเดิม
ต้องออกมาดีที่สุด
แล้วก็เวลาหลังจากน้ำท่วมแล้วมันจะมีแบคทีเรีย
ค่ะ
สุนัขจะคันต้องรออีกสักหกเดือนแล้วก็ค่อยเซ็ตรอกันไปรอกันมาปั๊บค่ะ งั้นเข้าก่อนไหมสงกรานต์ให้เด็กๆได้ดูก่อนไหมตอนนู้นนะเด็กๆดูก่อนแต่บอกแล้วนะแต่เด็กๆอ่ะทุกคนเข้าไปอ่ะค่ะที่กำลังลุ้นอยู่อ่ะช่วยน้องว่าช่วยน้องว่าเอ้าเขาจบแล้วว่าตอนผู้ใหญ่เขาบอกอ่ะ
เออ เออเด็กๆรอดู ค่ะ อะไรอ่ะ ยังไม่รู้เรื่องเลยช่วยได้ไม่ได้อ่ะเออ
ผมเป็นเบบีผมไม่รู้เรื่องอ่ะ แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็มันมันมันมีต่อลูกมีต่อมันมีต่อยังไงอ่ะคือ
มีจริงๆเออถามถาม
ถามร้องไห้เสียใจเอาพวกเรารู้ค่ะกับอ่ะถ่ายใหม่ต่อแต่การถ่ายทำมะหมาเนี่ยมันนานมาก
ค่ะ
อย่างเมื่อกี้เห็นเราเห็นซีนที่นั่งอะค่ะ
ค่ะ
เอาแค่นั่งพร้อมกันหันหน้าหากันแล้วก็เงยหน้าพร้อมกันเนี่ยกินเวลาไป เยอะพอสมควรในการฝึกเอาจริงๆเมื่อกี้
เอาง่ายๆมีมีสุนัขอยู่ที่บ้านอ่ะ
ทุกคน ยิ้มรอสุนัขนะคะคนเนี่ยค่ะยิ้มรอสุนัขไปเลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวพอเขาพร้อมเราก็เขาโอเคอะไรเงี้ยแต่ในหนังมันมันเป็น scene by scene มันเป็นแต่ละฉากมันยากมาก
มีเรื่องราวด้วยอะไรด้วย
ดังนั้นมันใช้เวลาในการถ่ายทำต่อกว่ามันจะเสร็จเนี่ยมันกินเวลาไปอีกเกือบปีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตัดต่ออีกทุกอย่างจนมาเป็นภาคสนุกสมบูรณ์ในครั้งนี้
นั่น
รับรองว่าที่ทุกคนถามว่า อยากจะดูว่าภารกิจช่วยน้องว่านเนี่ยที่ทุกคนรอเนี่ยมันเป็นยังไง
จะสำเร็จไหม
เราก็เลยเขียนไว้ว่าสนุกสมบูรณ์คำว่าสนุกมันมันรู้อยู่แล้วล่ะมันน่าจะสนุก
ค่ะ
และสมบูรณ์คือแน่นอนว่าทุกคนต้องมีความสุข หลังจากที่ดูภาคนี้แน่ๆ
แล้วแปลว่าไม่มีภาคต่อแล้วใช่ไหมคะ
สำหรับสองจบก็สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ว่ากันไปอีกนะจ๊ะ
ใช่ค่ะหนูขอวังสงกรานต์ทุกปีนะคะ
เชื่อว่าเป็นความเป็นความสุขของคนไทยทั้งประเทศนะที่จะได้สัมผัสกับความสุขครั้งนี้นะคะฉะนั้น
ให้ได้ดูกันทุกปี ใช่ค่ะ ใช่ดีใจมาก
ฉะนั้นท้ายนี้ค่ะอยากจะให้ผู้บริหารจากทั้งสองท่านนะคะเอ่อพูดถึงความรู้สึกจากใจจริงๆอย่างที่เมื่อสักครู่นี้เราได้ยินกันไปบ้างแล้วแหละว่ามันมาจากการให้จริงๆให้กับคนไทยทุกๆคนให้กับทุกๆครอบครัวค่ะ
ครับก็กำลังจะถึงเทศกาลที่สำคัญคือเทศกาลที่เกี่ยวกับครอบครัว เราก็อยากจะชวนทุกคนนะฮะมาร่วมกิจกรรมกับ เอ เอส แล้วก็มามีความสุขกับครอบครัวดูหนังเกี่ยวกับครอบครัว
ค่ะ
Ma-Mha นี่นะครับ
ค่ะคุณบีมคะมีอะไรจะฝากกับทุกๆครอบครัวไหมคะ
ของบีมนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ไม่รู้สึกความสำคัญของครอบครัวนะคะมันจะไม่มีภาพยนตร์เรื่องมะหมาสี่ขาครับขึ้นมานะคะ แล้วไหนๆเราทำแล้วเนี่ยเราเห็นภาพความประทับใจอย่างที่เล่าไปว่ามันมันไม่สามารถซื้อได้ด้วย เงินใดๆในโลกกับความสุขที่ครอบครัวมันแข็งแรงค่ะดังนั้นมันจึงมีภาพยนตร์ภาคสองตามมาและและตั้งใจว่าจะทำต่อๆไปเพราะว่า อย่างที่เขาบอกค่ะถ้าครอบครัวมันแข็งแกร่ง
ค่ะ
คนในครอบครัวก็สามารถทำทุกสิ่งที่คนคิดว่ามันไม่จริง
ค่ะ
ให้เป็นจริงได้ถ้าถ้าเราไม่รักกันเราจะไม่สามารถทำสิ่งใดสำเร็จขึ้นมาได้ดังนั้นเนี่ยถ้าสถาบันครอบครัวสำคัญเนี่ยก็ตั้งใจและก็ยืนยันว่าค่ายเล็กๆค่ายนี้จะสร้างภาพยนตร์ครอบครัวตลอดไปเท่าที่เราสามารถจะทำได้ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารทั้งสองท่านด้วยค่ะ ฝากบอกไปถึงแฟนๆทุกๆท่านนะอยู่ทุกๆภาคนะคะเตรียมโหลดเอาไว้นะเดี๋ยวขออนุญาตนะกล้องอยู่ไหนคะแม่นี่โทรศัพท์นี่คือ เอ เอส ไม่ไปเช็คก่อนนะคือแบบว่าต้องไปโหลดไลน์อะเดินแลผ่านไลน์อะตัวอยู่ที่บ้านคือแบบไปที่โรงนั่งไม่ได้แลกไว้แลในกรุงเทพกับปริมณฑลไงไม่ใช่เรานะ ขอขอขออนุญาตผู้บริหารด้วยนะคะ
นี่ใช้เวลาโฆษณาบอกแม่ตัวเองเหรอ
ใช่ใช่
โอเคโอเคโอเค
เผื่อแม่ดูอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แม่อยู่ใต้ไงเออ
แม่อยู่ใต้ฝากฝากทุกท่านด้วยแล้วกันนะคะเอาละค่ะแล้วโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญผู้บริหารนะคะขึ้นมาร่วม
ข้างหลัง
เจอเริ่มเจอเจอ
ขออนุญาตกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับเนี่ยโอเคครับกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม
เอาเริ่มทะเลาะกันแล้วนะคะ
แป๊บนึงนะครับ พี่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 
ตัวแฟดไงเขาตกใจแฟดนี้ไง อยากคุยด้วยเงี้ยเหรอ
อ่าโอเคครับกล้องนี้นะครับ
กล้องกลางค่ะกล้องกลาง
กล้องนี้นะครับขอกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม โอเค
กล้องนี้ต่อนะคะทุกท่าน